วิถีชีวิตของคนไทยมีความผูกพันกับแม่น้ำลำคลองมาช้านานค่ะ โดยแม้ปัจจุบันนะคะ การสัญจรทางบกทางอากาศที่เจริญก้าวหน้าขึ้นทำให้บทบาทการสัญจรทางเรือนั้นลดน้อยลง แต่ก็ต้องยอมรับว่ายังมีคนส่วนใหญ่ที่ใช้เรือในการเดินทาง สัญจรในชีวิตประจำวันค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องราวของการสัญจรทางเรือจากสกู๊ปอัปเดตกันค่ะ
ประเทศไทยของเราโดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์แล้วเราได้ฉายาว่าเป็นเวนิสตะวันออก ถ้าพูดถึงเมืองเวนิสทุกคนก็จะเข้าใจได้ทันทีว่า เป็นเมืองที่อาศัยลำน้ำอาศัยแม่น้ำคูคลองในการดำรงชีพ จริงๆแล้วคนในสมัยโบราณเนี่ยจะมีความผูกพันกับสายน้ำ จะได้เห็นว่า ในกทมเรามีคูคลอง ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คูคลองด้วยกัน ระยะทาง สองพัน กว่ากิโลนะครับ ในสมัยอดีตเนี่ยเราใช้ลำน้ำคูคลองทั้งเรื่องของการอุปโภคบริโภค ทั้งเรื่องของการคมนาคม การค้าขายในเชิงธุรกิจทำครบทุกอย่าง ทั้งเพาะปลูกทั้งดื่มกิน ก็แปลว่าลำน้ำมีความผูกพันกับคนไทยมา ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน กรุงเทพมหานครมีมีโครงการที่จะพัฒนา แม่น้ำคูคลอง เราไม่ได้หมายความว่าเราจะเอากลับมาใช้ เราจะเอากลับมาดื่มกิน เราเอาเอากลับมาบริโภคเหมือนสมัยสุโขทัยสมัยอยุธยา แต่เราจะใช้ลำน้ำให้เกิดประโยชน์และรักษาลำน้ำไว้ ที่ใช้ในการระบายน้ำต้องระบายน้ำได้จริง จะเห็นว่าพระท่านนายกรัฐมนตรีพูดเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาว่าจะต้องไปทบทวน จะต้องไปดูในเรื่องของการสร้างสิ่งปลูกสร้างขวางทางเดินน้ำ ทางระบายน้ำซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้ำท่วม แม้ว่าเราจะแก้ปัญหาด้วยการขุดอุโมงค์ลอดก็ตาม ในบางจุดก็ไม่สามารถจะทำได้ถึงขนาดนั้น แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับ กรุงเทพมหานครมีนโยบาย ที่ชัดเจนในอันที่จะให้ลำน้ำใช้เป็นการระบายน้ำได้จริง นั่นหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งของการใช้ลำน้ำปัจจุบันมีปัญหาด้านการจราจรมากเมื่อเราขึ้นมาทางบก ระบบล้อมีปัญหา มีความจำเป็นจะต้องเอาระบบเรือและรางมาใช้ ระบบรางเรากำลังก่อสร้างอยู่ขณะนี้ ก็ยิ่งไปซ้ำเติมให้การจราจรติดขัดแต่ติดขัดเพื่ออนาคตนะครับในช่วงนี้อาจจะต้องทนกับปัญหาการจราจรไปสักระยะหนึ่งเพื่ออนาคต เมื่อระบบรางเราสมบูรณ์ณปีหกสองจะเสร็จบางส่วนณปีหกห้าเสร็จ ประมาณสัก หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ณปีหกเจ็ด น่าจะเสร็จทั้งหมด นะครับก็แปลว่าประมาณปีเจ็ดสิบเป็นอย่างช้าเนี่ยเรามีระบบรางสมบูรณ์ทีนี้ไอ้คำว่าระบบระบบรางสมบูรณ์เนี่ยถ้าหากว่าเราพึ่งระบบรางอย่างเดียวแล้วความนิยม ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ยังมีปัญหาอยู่กรุงเทพมหานครก็จะเติมตรงนี้ให้เต็มด้วยการพัฒนาระบบเรือเข้ามาช่วย พัฒนาลำน้ำให้เป็นเป็นแหล่งระบายน้ำแล้วยังจะต้องนำการคมนาคมในอดีตนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ขณะนี้มีการเดินเรืออยู่ในหลายจุดด้วยกัน บางจุดก็เป็นเอกชนเดินเรือเช่นคลองแสนแสบท่านทราบไหมว่าคลองแสนแสบเนี่ยมีความยาวถึง เจ็ดสิบสอง กิโลยาวตั้งแต่ฉะเชิงเทรามาถึงคลองมหานาค มาถึงตลาดโบเบเจ็ดสิบสองกิโลอยู่ในกรุงเทพมหานครที่สี่สิบห้ากิโลถ้าหากว่าเราใช้เส้นทางเดินเรือผ่ากลางกรุงเทพเข้ามา ท่านจะไปไหนล่ะท่านจะไปหัวลำโพงก็ไปขึ้นท่าเรือที่ใกล้เคียง ท่านคลองแสนแสบท่านจะมาที่ไหนล่ะมาสยามมาแถวสยามสแควร์ราชประสงค์ก็มี ขึ้นท่าอโศกขึ้นท่าอนุสาวรีย์ขึ้นไหนตอนไหน ขณะนี้กรุงเทพมหานครได้ไปพัฒนากรุงเทพมหานครเอง นะครับเพื่อชดเชยเส้นทางบางเส้นทางขณะนี้มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าอยู่ถนนเพชรเกษม เกิดปัญหาการจราจร แล้วก็เพื่อเป็นการให้เชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าที่มีอยู่แล้ว กรุงเทพมหานครก็เลยไปลงทุนเดินเรือ ในคลองภาษีเจริญ แม้ว่าจะแบกภาระคำว่าแบกภาระคือแม้ว่าจะขาดทุน แต่ต้องทำเพื่อ ช่วยแก้ปัญหาการจราจรรอระบบรางให้เรียบร้อยนะครับเราเดินเรือในคลองภาษีเจริญสิบห้ากิโล ขณะนี้ความนิยมเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆในคลองผดุงกรุงเกษมขณะนี้ยังเป็นการเดินเรือ เพื่อการท่องเที่ยว เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวและเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้ผู้ที่จะมาถวายสักการะพระบรมศพ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าแต่ในอนาคตเราอาจจะต้องพัฒนา ให้ดีกว่านี้ อาจจะลงทุนมากขึ้นกว่านี้อาจจะต่อเรือให้ดีกว่านี้ขณะนี้เราก็เอาเรือจากที่เรามีอยู่แม้ว่าจะสภาพไม่ ไม่ดีเท่าที่ควรไม่สะดวกเท่าที่ควร เอ่อ เรือจะเก่าไปแต่ปลอดภัยนะครับเอ่อระยะทางก็ไม่ไม่มากนักอาจจะมีส่วนต่อขยายให้มากไปกว่านี้เพื่อที่จะ เอ่อนอกจากจะเดินเรือเพื่อการท่องเที่ยวแล้วอาจจะใช้แทนเส้นทางคมนาคมท่านมาหัวลำโพงท่านจะมาตลาดเทเวศท่านมาทางเรือแป๊บเดียวถึงเลยครับงั้นเราจะต้องพัฒนาทางเรือ มาแทนล้อเราต้องพัฒนารางซึ่งกำลังทำอยู่ขณะนี้มาแทนล้อ วิกฤตมากสำหรับคนกรุงเทพ ถ้าบอกแล้วตัวเลขแล้วอาจจะตกใจกันมากก็คือในเรื่องของพื้นที่สีเขียว ในกรุงเทพมหานคร เอ่อ ดับเบิลยู เอช โอ องค์การอนามัยโลก ได้ให้สถิติของตัวเลขของพื้นที่สีเขียวต่อประชากรหนึ่งคน นะครับ ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยคือ ต้องมีพื้นที่สีเขียว สิบหก ตารางเมตร ต่อประชากรหนึ่งคน กัวลาลัมเปอร์ มีพื้นที่สีเขียว สิบสอง ตารางเมตร ต่อประชากรหนึ่งคน ยังไม่ผ่านเกณฑ์ แต่ก็ถือว่าใกล้เคียง น่าตกใจมากสิงคโปร์ เป็นป่าคอนกรีตแท้ๆครับ เขามีประชากร ต่อประชากรหนึ่งคนครับ เขามีพื้นที่สีเขียว หกสิบหก ตารางเมตร หกสิบหก ครับ ในขณะที่กรุงเทพมหานครเราครับ ประชากรหนึ่งคนต่อพื้นที่สีเขียว สาม ตารางเมตรครับ เราตกไปถึงสี่เท่า เรากำลังเข้าขั้นวิกฤต อันนี้คือตัวเลขประชากร มีสัมมโนประชากรนะ สัมมโนครัวนะครับ ถ้าถ้ารวมต่างด้าวเข้าไปด้วย ผมว่าเผลอๆเราตกไปศูนย์ละ ก็แปลว่าออกซิเจน โอโซนในกรุงเทพมีปัญหา จำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องสร้างพื้นที่สีเขียวขึ้นมา ไม่งั้นปอดเราพังหมดครับ ผมจะทำสำเร็จหรือไม่ก็เป็นเรื่องอนาคต แต่ผมจะทำก็คือการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในกรุงเทพด้วยการบังคับส่วนหนึ่งกับการจูงใจส่วนหนึ่ง บังคับยังไงครับ บังคับให้ส่วนราชการ ส่วนราชการสถานที่ราชการวัดวาอารามโรงเรียน สถานศึกษา โรงพยาบาลที่เป็นส่วนราชการทั้งหมด รวมทั้งรัฐวิสาหกิจ จะต้องเสนอแผนการทำพื้นที่